วันนี้เป็นวันที่สี่ พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันก่อนหลวงพ่อได้ลงกรุงเทพ ไปทอดกฐินที่วัด อำเภอแถวบางพลี สมุทรปราการวัดของ ท่านเล็กวัดนี้เป็นวัดที่คุณโยมเขา จะถวายที่ดิน หลวงพ่อลงไปรับ แล้วก็มอบให้ท่านเล็กเป็นผู้ดำเนินการ ที่ดินหก ไร่ แต่ที่ดินแถวนั้นก็แพงอยู่นะ ไร่หนึ่งก็ประมาณสี่ล้าน ที่ได้ยินทราบว่า แต่นี่ก็วันที่ลงไปแล้วก็ถมดิน มันเป็นลักษณะเป็นบ่อ ที่เขาเอาขุดบ่อดินไปไปไปก่อน เลยถม กบบ่อดินโอ้ใช้เงินมากพอสมควร ก็เรียบ ไปทอดกฐินวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เมื่อวานน่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ ก็ได้จตุปัจจัย วันจันทร์เมื่อวานเป็นวันวันจันทร์นะวันนี้เป็นวันอังคารฮะ วันนี้เป็นวันอังคาร ได้จตุปัจจัยสามสามล้านกว่าบาทนะก็ได้มากพอสมควรอยู่ ก็สร้างวัดใหม่ คงจะได้ใช้ทุนและทรัพย์มาก แต่เมื่อวานก็มาฉันที่บริษัทของคุณวสินทร์ พวกกลุ่ม โฆษณาพวกโฆษณาประชาสัมพันธ์กลุ่มกลุ่มใหญ่นะ เมื่อวานนี้ พอฉันจังหันเสร็จแล้วก็มาขึ้นเครื่องกลับมาถึงวัด ประมาณบ่าย สองบ่ายสามโมงวานนี้ หลวงพ่อลงไปกรุงเทพเขาเนี่ยไปนอน ไปพักอยู่สองคืนกรุงเทพ คืนแรกก็ไปพักที่งานของเขา วัดใหม่ คืนที่สองก็มาพักที่สวนแสงธรรม แล้วก็พอเสร็จแล้วก็มา ฉันที่บริษัท แล้วก็มาขึ้นเครื่อง ไม่ได้ฉันที่ สวนแสงธรรม วันนี้ก็ จะมีการประชุมวันนะ ที่วัดของเราเกี่ยวกับ มูลนิธิ วิริยะณศิลวัน เป็นพ่อเป็นคุณพ่อของท่านด็อกเตอร์ทั้ง องคมนตรีของพวกเรานะ ท่านได้วางทุนทรัพย์ เพื่อบำรุงทนุบำรุงพระพุทธศาสนา จุดประสงค์ของ ท่านผู้ถวายก็คืออยากจะ บำรุงพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระธรรมคำสอน ของพระ พระพุทธเจ้า เป็นหลักจากนั้นก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านเน้นหนักเรื่องหลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาวหลวงตามหาบัวหลวงปู่ชา ที่ท่านเน้นหนัก อยากจะให้เอาทำ คำสอน ออกเผยแผ่ ต่อพี่น้องประชาชน ส่วนด้านวัตถุนั้น ท่านก็ อันไหนเห็นสมควร เหมาะสมท่านก็มอบให้คณะกรรมการ พิจารณากัน ตามความเหมาะสม แต่ก็มาเพื่อให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ ในพระพุทธศาสพระพุทธศาสนา อันนี้คือจุดประสงค์จุดประสงค์ของท่าน หลวงพ่อก็เห็นด้วย เห็นด้วยที่ท่าน มีความประสงค์ที่จะ ดำเนิน ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันพยุงส่งเสริมพระพุทธศาสนาหนา พระพุทธศาสนาจะอยู่ ยาวนาน ได้ได้อย่างไร เพราะนั้นต้องช่วยกันคิด ถ้าเราพิจารณาด้วยเหตุและผล กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยปัญญา กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยปัญญาเท่าที่มีของเรา เราก็ยอมรับ ว่าทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีเหตุมีผล ที่จะ ทำให้จิตใจของมนุษย์ จิตใจของคนสูงส่ง ขึ้นเป็นคนที่สมบูรณ์แบบได้ ต้องมีศีลธรรม ที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้วางเอาไว้ เมื่อเราพิจารณาด้วยเพียงเรื่องทานอย่างเดียว เป็นการเสียสละ แต่บางที่บางแห่งบางหนเขาจะไม่ให้ ยอมเสียสละครับให้กับใคร พุทธศาสนาบอกต้องเสียสละการอยู่ด้วยกันต้องมีน้ำใจต่อกัน ไม่ว่า ตระกูลของเราหรือว่าศาสนาของเราอย่างเดียวเราก็พร้อมที่จะให้ กระทั่งสัตว์สาราสิงช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ พวกปลาพวกสัตว์อยู่ในน้ำ กันถ้าพ่อที่จะ สงเคราะห์ให้อาหารเขากินเอาช่วยสงเคราะห์ไป คือสรรพสัตว์ทั้งหลายเขามีวิบากกรรมของเขาแต่ละชีวิต ถ้าเราพอที่จะ ช่วยส่งเสริมเขาได้ให้เขาได้ แต่ไม่ต้องหนักไม่ให้หนักเรา พอที่จะให้เขาได้เราก็เออเอาเฉลือเผื่อแผ่ มีน้ำใจ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์ก็ส่งเสริมให้มนุษย์ ถ้ามนุษย์อยู่ด้วยกันมีน้ำใจมีเมตตาต่อกัน โลกทั้งโลกก็จะร่มเย็นเป็นสุข เพราะ การสงเคราะห์อนุเคราะห์ อันนี้ก็คือในหลักธรรมคำสอน แต่พวกเรื่องศีล แต่เรื่องศีลก็ยังย้ำเขาอีกอยู่ในกฎระเบียบอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ให้อยู่โดยศีลธรรม อันนี้ก็คือเรื่องศีล เรื่องสมาธิย่นเข้าไปอีกข้างในอีกทีนี้แนวความคิด คิดยังไงจึงจะถูกต้องคิดยังไงจึงจะเป็นธรรม คิดยังไงจึงจะไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น คิดยังไงจึงจะ รู้แจ้งเห็นจริง จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร อันนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนถึงที่สุด ที่สุดก็คือให้ว่าให้ไปอีกมิติหนึ่งอยู่ในโลกเนี่ย มันมีแต่เรื่อง ทุกข์เรื่องเกิดแก่เจ็บตายถ้าว่าพวกเรา ได้ดูหรือว่าได้ชม ที่เขา แผ่นซีดีเกี่ยวกับสัตว์โลก สัตว์โลก เวียนว่ายตายเกิดสัตว์โลกพวกช้าง พวกราชสีห์สิงโตอะไรก็ตามนะ พวกเราเห็นแล้วโอ้ มันเบียดเบียน ฆ่ากันจริงๆเออถ้าหากว่าเราไปเป็นสัตว์อย่างนั้นแหละเราจะหาความสุขได้ยังไง แต่ละสัตว์เนี่ยตัวไหนมีอำนาจกว่าก็ต้องรังแกหรือฆ่าสัตว์ฆ่าตัวอื่นกินเป็นอาหาร อันนั้นมันเห็นชัดๆกับหูกับตาของเรา เห็นแล้วโอ้หน้าโลกนะ แต่มองแต่มองเราโดยมากพวกเราจะไม่มองเราเนี่ย พวกเรามองแต่สรรพสัตว์ เอ่อ ราชสีห์ในสิงโต กัดวัวบ้างกัดเก้งกัดกวางบ้างกัด ช้างบ้าง เออแล้วก็ สู้สู้กันบ้างลักษณะอย่างนั้นนะ แต่เราเราเห็นแต่ภายนอกแต่ที่นี้พอมามองภายในของเราทีนี้พอเรามองเห็นอย่างนั้นแล้วนะ เราย้อนมาดูมนุษย์ของเรา การอยู่ อยู่ด้วยกันของพวกเรา ไม่ใช่ย่อยอีกเหมือนกัน ชีวิตการครองชีพของพวกเราเนี่ยพิจารณาดูสิ มันเหมือนอย่างนั้นไหมแต่นี่เรามองทางนั้นเหมือนกับเขาทารุณ แต่พอมามองย้อนมาหาเรา เราก็ไม่แพ้พวกเขาเหล่านั้นเหมือนกัน เออโลกนั้นเป็นเป็นโลกที่ ฆ่า เบียดเบียนซึ่งกันและกันมาเพื่อเป็นอาหารจริงๆโลกกันนะ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงมองมองภาพรวม มองทุก การเป็นอยู่ของมนุษยชาติ ของสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก ท่านมองดูแล้วหาความสุขไม่ได้ในโลกนะ มีแต่เรื่องมีแต่เวรมีแต่ภัย มีแต่เรื่องเบียดเบียนซึ่งกันและกัน หาความสงบสุขไม่ได้มีแต่คนชุมชนกลุ่มเดียวกัน ถึงจะรักกันเหมือนกับสิงโตนะมันก็รักในพวกพวกพ้องของมันช้างมันก็รักพวกพ้องของมัน เก้งกวางก็รักในพวกพ้องของมัน แต่จุ่มกลุ่มอื่นเข้าไปล่ะนั่นน่ะ นี่นี้ก็เหมือนกันเราพวกเราท่านทั้งหลาย โลกนี้มันลักษณะอย่างนั้น เพราะนั้นถ้าคิดภาพภาพรวมทั้งหมด เราจะมองเห็นว่าโลกนี้เป็น เต็มไปด้วยเวรและภัยเวรภัยการจองล้างจองผลาญ การเบียดเบียนซึ่งกันและกันการฆ่ากันการสังหารกัน การฆ่าคนอื่นมาเป็นอาหารของตนเองนี่ อันนี้แหละ มันน่าคิดเลยถ้ามองมองดู ถ้าเรานึกย้อนถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าท่านมองภาพรวม บอกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่ โลกนี้เต็มไปด้วยเวรภัย เป็นเต็มไปด้วย การเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แต่ทำยังไง เราจึงจะหาทางพ้นทุกข์จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เป็นอนันตการได้มีช่องทาง พระพุทธเจ้าท่านประกาศว่ามีช่องทาง <coughs> ที่เราได้ไปค้นพบนะ ที่โคลนต้นโพพุทธคยา พระพุทธเจ้าค้นพบเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีให้หลังท่านไปค้นพบ เรื่องหนทางที่จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดนะทำอย่างไรนะ ท่านก็เนี่ยสอนเรื่องสมาธิ เป็นเบื้องต้น จากนั้นก็สอนปัญญา สอนปัญญาคือแนวความคิดที่จะชำระใจ ที่มันมีกิเลส ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงอยู่ในใจ ถ้าชำระเชื้อ ในใจออกจากจิตใจแล้วจิตใจบริสุทธิ์แล้วจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีก จะไปอีกมิติหนึ่งนี่ว่านิพพาน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นี่แหละพระพุทธเจ้าได้ไปค้นคว้าศึกษาท่านประกาศ ท่านบอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราของเราแล้ว เราจะไม่มาเกิดอีกแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา เราจะไม่มาเหยียบโลกนี้อีกแล้วไม่มาเกิดในโลกนี้อีกแล้วนะ จากนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ในโค้งสุดท้ายเนี่ยพระองค์ยังไป ยืนอยู่ที่ เนินหรือว่า เนินเจดีย์ของเมืองเวสาลีเนี่ย ทอดพระเนตรบอกว่า เมืองเวสาลีเนี่ยเราจะได้ เราจะไม่มาเกิดอีกแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราแล้ว เราจะมองเมืองเมืองสเวงเวสาลีเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะ นี่แหละอันนี้ก็คือ ที่พระพุทธองค์ที่ท่านประกาศและบอกอย่างนั้นก็เพื่อ อยากจะให้พวกเราท่านทั้งหลาย เดินตามแนวแถวของพุทธะที่พระพุทธเจ้าพาเดินท่านพาเดินอย่างไร มันมีแต่เรื่องเวรภัยจริงๆ จริงไหม เนี่ยที่หลวงพ่อพูดให้ฟังนะแต่หลวงพ่อนำมาพิจารณาเนาะมันจริงนะเออโลกนี้เป็นเต็มไปด้วยเวรภัย ไม่เวรภัยได้ยังไง ดูสิอาหารการบริโภคของพวกเราเนี่ย ได้มาจากไหนยังไง ไม่อยากจะพูดพอพูดไปแล้วมันกระเทือน เออมันจะเทือนทั้งโลกเลยเนี่ย มันจะเทือนทั้งโลก แต่ไม่พูดก็ไม่ได้ถ้าบัณฑิตนักปราชญ์คือทำคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วท่านให้มอง ให้มองโลก ให้มองสิ่งรอบด้านรอบข้างของพวกเรา ที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้เป็นยังไง ล้วนแล้วแต่เป็นแนวแถวที่พระธรรมคำสอน ที่พระพุทธเจ้าท่านวางเอาไว้ ถ้าเรามาพิจารณาแล้ว ถ้าจะเรียกว่าคิดเป็นสลดหดหูไหม มันก็เข้าในลักษณะอย่างนั้นแต่ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนกับเรา ที่ท่านเปรียบเทียบ ในพระไตรปิฎกท่านบอกว่า เหมือนกับเรา เดิน เรือไปในกลางมหาสมุทร พอไปถึงมหากลางมหาสมุทรแพแตก พอแพแตกแล้วคนตายลอยขึ้นมา ถึงเราจะกลัวขนาดไหนถึงเราจะเหม็นขนาดไหนเราก็ต้องเกาะ ซากศพนั้น เพื่อพยุงตัวเอง เพื่อให้ถึง เข้ามาถึงฝั่ง ท่านพูดอย่างนั้นอันนี้ก็เราจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ เราอย่าไปติดในโลกว่ามีความสุข เพียงแต่เราพยุงตัวของเราให้ ประกอบคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล บำเพ็ญทานศีลภาวนาปฏิบัติ จะทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์ได้ เราอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็จริงแต่ว่าในใจของเราเนี่ย เราจะไม่ให้ติดอยู่ในวัฏฏะสงสารถ้าติดไปเกิดภพหน้าชาติหน้าก็อย่างเก่าอย่างนี้นะไม่แพ้ชาตินี้ ใครคือความหาความสุขที่แท้จริง มองดูสิมันหาหาไม่เจอ ผลที่สุดกันนะ โค้งสุดท้ายเมื่อชีวิตจะขาดออกจากร่าง มันมีแต่ความทุกข์ทางนั้นไม่ว่าระดับไหน เพราะนั้นเราเนี่ยอยู่อยู่ในระดับไหนจะไม่ทุกข์อย่างนั้นใช่ไหม ก็ไม่แพ้กันเหมือนกันเพราะนั้น ถ้าถ้าฟังตามธรรมคำสอน ที่พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนแล้วนะ ท่านบอกว่าอย่านอนใจ อยู่ในโลกวัฏสงสารยังไงจะพ้นทุกข์โดยเร็วโดยด่วนให้เดินตามแนวแถวนั้น เดินยังไงเนี่ยแหละอันนี้ก็คือได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำสั่งสอนพวกเรา มากต่อมาก แต่พวกเราเพียงแต่ว่า <laughs> ถ้าว่าเป็น วัวและเป็นควายก็ ดังจมูกแข็งไปสักหน่อยจูงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเดินตามหลังฮะ เรียกว่าควายวัวควายจมูก สะพายมันแข็ง ถึง เจ้าของเนี่ยจะจูงจะลากไปยังไงก็นั่นน่ะ จนอิดจน อ่อนจนเหนื่อย นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราก็เช่นเดียวกันที่ท่านแนะนำสั่งสอน อันนั้นดีนะอันนั้นชั่วนะอันนี้ไม่ควรนะอันนั้นควรนะ เออแต่พวกเรามันจมูกจมูกมันแข็งนะ จูงลากเท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป มีแต่ดันทุลังไปหาสิ่งที่ ตัวเองที่ตัวเองชอบนะตัวเองชอบนะโดยมากมันมี มันวกวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร มีแต่เรื่องทุกข์เท่านั้นเป็นอนันตการ แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านมองเห็นแล้วท่านบอกว่าอันนั้นไม่ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่หนทางนะเป็นหนทางทุกข์นะ ให้เดินมาทางนี้ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมันโตอาชีโววายโมสติสมาธิเนี่ยหนทางมรรคตัวนี้นะ จะเป็นหนทางที่ไปสู่มรรคผลนิพพาน เพราะนั้นให้พวก เราท่านทั้งหลายนะ ได้ฟังได้ยินได้ศึกษา จากแนวแถวปฏิปทาของ ครูบาอาจารย์แล้วก็ พยายาม ใส่ใจ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามถึงจะก้าวเดิน ไปทีละน้อยละน้อยก็ดีกว่าไม่คิดอะไรเลย ถ้าไม่คิดอะไรเลยนะดูถูกดูสุขว่า เออ เมื่อ ข่าวโค้งสุดท้ายเข้ามานั่นน่ะ นั่นน่ะเราจะเจ้าจะกระเสือกกระสนแล้วทีนี้ เเราจะหาความ อะไรที่จะมาเป็นเครื่องรองรับในใจในโค้งสุดท้ายนั้น มันเป็น โค้งที่ทุกข์ที่สุด ถ้าไม่มีอะไรเป็นที่เกาะที่พึ่ง ผลที่สุดก็ตายไป พอตายไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่อีก ก็ล้มลุ่มหลงอีกอย่างเก่าอีก เพราะมนุษย์ของเราเนี่ย เกิดมาแล้วก็ในติดในภพในชาติในการอยู่การกินการหลับการนอนการ อะไรทุกอย่างที่กิเลสมันพาพาให้ติดนะ พอติดจะแล้วนะโค้งสุดท้ายอีก เบื่อเบื่อเบื่อ มันก็ไม่เบื่อจริงเพราะเราไม่ได้พิจารณากันกรองไตร่ตรองตามหลักธรรมคำสอน ถ้าพวกเราได้พิจารณา ด้วยสมาธิธรรมด้วยปัญญาธรรมด้วยขันติวิริยะธรรม ตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าแล้วนะพวกเราจะ ไปได้นะแต่พวกเรา อยู่อย่างนี้มันก็อย่างว่านะวกวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร เห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายเบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้วก็ น่าอ่อนใจเหมือนกันนะ ให้พวกเราคิดคิดดูดูสิ ทั้ง มองไกลและให้มองใกล้ มองรอบด้าน มองสรรพสัตว์ โลก ท่องสัตว์โลกนะพอเห็นแล้วก็ใช่ แต่พอมามองมองเราโอ้ใช่สรรพสัตว์มันเบียดเบียนกันจริงๆนี่แหละหลวงพ่อเอง เมื่ออายุ สิบหกสิบเจ็ดปีกำลังวัยคึก วัยคลึกขนอง มองโลกเป็น สวรรค์ชั้นฟ้าไปหมดมองไป สดชื่นแจ่มใสว่างั้นนะมองโลกในในทางบวกนะ ในช่วงนั้นนะเป็นสมณเณรนะ อยู่ในป่านะขนาดอยู่ในป่านะ ก็ยังโอ้มองโลกไปในทาง สดใสพอเดินบินบิณฑบาตเห็นคู่เห็นคนเห็น หมู่เห็นเพื่อนเก่าแก่เห็น เด็กหนุ่มหญิงสาว รุ่นราวคราวเดียวกัน รู้สึกว่าเขาสดชื่นแจ่มใส ใจเราเรามาอยู่ในป่าในดงเนี่ย เราอยู่แบบเงียบเงียบปอนปอน มันไม่มันไม่มีสีไม่สีวิไลเลยมันทุกอย่างนี้นะ มันคิดในช่วงนั้นนะ จากนั้นมันเกิดมันจะกระโดดออกไปสู่วัฏฏะสงสาร นี่แหละ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่ดีแนะนำสั่งสอน พ่อแม่หลังหลังเอาไว้นะ มันคงจะกระโดดออกจากคราวนู้นแหละ คงจะไม่ได้มาเป็นหลวงปู่หลวงตา อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นนะ แต่ในช่วงนั้น เป็นคำที่สะดุดใจก็คือ หลวงปู่ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งหลวงตาทั้งหลวงปู่ท่านบอกเออถ้าออกไปในขณะนี้ เราก็ยังไม่มีหน้าที่การงานอะไรออกไปก็นั่นนะไปหากบหาเขียดหาปูหาปลา แล้วก็ฆ่าแล้วก็มาทำอาหารเลี้ยงกัน ดูดูแล้วถ้าเราอยู่อย่างนี้จะไม่ดีกว่าหรือ เราไม่ได้เบียดเบียน เราก็ไม่ได้ขอใครมีอะไรก็อยู่กินไปตามประสีภาษามีข้าวก็กินข้าวมี พริกมีเกลือก็กินไปตามประสีภาษาถ้าเราไปออกอย่างนั้น ถ้าเราไม่ ฆ่าไม่เบียดเบียน มันจะเป็นอาหารได้ยังไง ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้เพราะอยู่ใน ครอบในครัวก็ต้องหามาเลี้ยงซึ่งกันและกัน เรามาพิจารณาดูย้อนย้อนหลังดูที่ตัวเองเป็นเด็ก ก่อนบวชนะขนาดเพียงอายุ เก้าปีสิบปีขนาดนั้นก็ยังได้ดูดูและยังได้ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพอสมควรพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อย ล้วนแล้วแต่เป็นการฆ่าเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลาย พอ พอนึกถึงตอนนั้นนะยุค เห็นตอนนั้นแหละ สรรพสัตว์ทั้งหลายเขาก็มีความกลัว ตายเหมือนกันแต่เราเนี่ยไปทำอย่างนั้น ไม่น่าจะถูกนะเรานะนะ เป็น ความคิดหนึ่งในช่วงนั้นที่มันแวบขึ้นมาจากใจอย่างแรงนะ จากนั้นก็ตัดสินใจ ตัดสินใจในใจเอาอยู่ต่อไป จนกว่าจะได้เป็นพระซะก่อนมีอะไรยังค่อยว่ากันอีกในโค้งนั้น นี่แหละอันนี้ก็คือการ ตัดสินใจ เสี้ยววินาทีพูดง่ายๆในช่วงนั้น เออถ้าว่าถ้าว่าตัดสินใจดันทุลังก็คงคงจะหายขาดไปเลยนะ คงไม่ได้เป็นหลวงปู่หลวงตามาถึงป่านนี้นะ แต่โค้งโค้งนะเป็นโค้งเสี้ยววินาทีจริงๆที่ตัดสินใจนะ จากนั้นมาก็ พอตั้งหลักได้พอเป็นพระแล้วก็เออพระ ได้ภาวนาจนจิตใจได้รับความสงบเยือกเย็น จากนั้นก็นะ เอาความ สมาธิศีลสมาธิปัญญาเข้ามาประคับประคองจิตใจใจก็อยู่ได้สบายสบาย สบายสบายมาเรื่อยๆนะ พิจารณาเห็นโลกเห็นธรรม เห็นเห็นโลกวัฏฏะสงสารมันสุขสุขอะไร สุขด้วยอะไรสุขที่แท้จริงนั้นของมนุษย์ก็คืออะไร สุขที่ถาวรนั่นคืออะไรสุขที่มนุษย์ต้องการสูงสุดนั่นคืออะไร มาพิจารณาดูดูแล้วอืมเข้าใจ นั่นแหละ เข้าใจมาเรื่อยๆนะ บอกให้ พาลูกพาหลานศรัทธาญาติโยมได้ฟังนะ เอาต่อนนี้ไปรับพร พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเว รามาติกันโต นิพโมโต จาตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินาสตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขีทิ คายโยโก ภาวะอภิวะ ทนาสีลิสานิ จังวุธาปาจายโนจัต ตารโอธรรมาวัฏ ทานติอายุวันโน สุขัง ปาลังรัตนตยานุภาเวนรัตนตยเตสสะ โลคาโลคาปยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต สายาเสฏฐิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวะ สาตาวัสสาจาอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะทุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเดวตา บุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต